กระปูเนาะ ว้าติโตหมานหมาน
กระปูปลาดุกก็มีนี่นี่นี่ปลาดุกนี่นี่นี่
ปลาดุกน้อยก็มีเนาะ
ปลามึง
บ่ขาดบ่บ่รอบนะ
อ
ครืับมีหอดอันนะพร้อมเนาะปลาดุก
มมึงปูเบิ่งกุ้งเด้อ ปลาดุกก็มี
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อมื้อนี้กะ มายามรอบพี่น้องเอ้ยเนาะมายามรอบกับไอ้เก่งสองคนคือเก่า <laughs> พากันใส่ไว้แล้วก็มายามเบิ่งเนาะว่าสิมานหรือบ่พี่น้อง น้ำมันก็บกแล้วเนาะทางไอ้เก่งเพิ่นก็ สะน้ำแวกๆอยู่ <laughs> โดยเดี๋ยวสิพาไปลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิมานหรือบ่เนาะเพิ่นยามรอบโดยสิได้ยินเสียงรถในเด้อหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าใกล้ทาง <laughs> ทางไอ้เก่งเพิ่นน้ำมันบกแล้วพี่น้องมันบ่ท่วมอันรอบซ้ำเนาะ สิมานอยู่บ่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
นี่ใกล้ๆนี่
น้ำก็บ่อยากมีเลยนะนี่ ให้ไอ้เก่งเพิ่นเอาขึ้นมาเบิ่งก่อน
สบายดีเด้อ
โดย
มามามาลุ้นนำกัน
นุ่งขายาวแล้วก็ฮื้อขาขึ้นพี่น้อง
ลุ้นนำกันเด้อ มีบ่
เออ
มาเป็นขี้ดินนะ
มีอยู่บ่
มีไหมขี้ดิน
น้ำมันอยากบกแล้วเนาะ
ถ้าว่าที่นี่อย่าไปจับดึงๆกันเด้อ
มาลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิได้อยู่บ่
นั่งก่อน ดินเขา
<laughs> น้ำบกแห้งเลย
ดินก็หลาย
ก็เลยว่าลองใส่เบิ่งว่าสิมานหรือบ่
ดินก็หลายแท้ก็ดิน
มีแต่ขี้ดินบ่
น้ำอยู่เออ
ว้าพี่น้องบรรยากาศก็พอดีเย็นๆเลย มาใส่ปะไว้แล้วก็เลยว่าพากันมายามเบิ่ง น้ำก็ มันอยากขุ่นแหน่แถวนี้บ่ใสเด้บ่คือทางเทิงพู้นเนาะ เพราะว่าเราใส่หลายเลยทางเทิงน่ะพี่น้องถ้าไปใส่ลามเก่าหลายก็มันบ่ถูกเนาะ
ยังวะ ปลาดุกตัวหนึ่ง
ว้ามีหอยปลาดุกบ่
กระปูกับปลาดุก
<laughs> มีแต่กระปูกับปลาดุกบ่
แม่น
<laughs>
ใส่ป้าวันนี้เลยนะ
ส่วนหลายมันก็สิถูกแบบว่าอันกระปูเนาะแถวนี้เนาะ
เนี่ย
อืม
มันเป็นวันเก่า มามาเบิ่งปลาดุก
อือเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ปลาดุก สิใส่ป้าไว้เลยนะ
อือบ่ได้เอาโคมมาเนาะ
เอามาอยู่รถ
เอามาบ่
มา
เบิ่งก่อนไปเอาก่อนเด้อ
มา เห็นมาเอาปูมานำเด้อ
เออ เอาโคมมานำพี่น้องเอ้ยอยากนั่นเลย
อ่ากุ้งมีตัวนี้นะนี่อย่างเนาะ
ไปพี่น้องเพิ่นเอาขึ้นมาเลยเบิ่งก่อนว่าสิมานอยู่บ่ <laughs> มีบ่
มันก็จะได้กินแล้วถ้าจะบังเก่า
อืม
ป้าก็สั่นกันมาลง
ป้าทางนี้นะพี่น้องเบิ่ง กระปูเนาะ
ป้า
ป้าติโต
กระปูรอบบลุบ่ได้บ่
ป้าพี่น้องไอ้กระปูขึ้นมาหลายแท้ ลอบบ่ซอดบ่บ่นี่ป้าโตนะพอดีทอดเลยได้
ทางหน้าแบบกุ้งเลย
โตพอดีทอดเลย
มันออกมันมันขาดได้เนาะไว้มันขาดวะ
อื มพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
เอามาใส่ดู
หมานหมาน
ปลาดุกก็มีนี่นี่นี่ปลาดุกนี่นี่นี่
ปลาดุกน้อยก็มีเนาะ
ปลามึงนะฟู
ป้า
ฟู
ทางกุ้งทางกระปูพี่น้องหมานอยู่เด้อ
เอาเหยียบแต่เหยียบแต่นั่นก่อน
กำลังว่าว่าสิบ่ถึก <laughs> ว่า
ถือทางนั้นก็มีอยู่กุ้งนะ
อืม มีเนาะอันปลาดุกน้อยบ่นี่นะ
แม่น
ระวังเด้อ อยากมีเสียงโหลดแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่บนข้างทางเลย <laughs> แม่น
เพิ่นเที่ยวไปบุญรถหลายเดี๋ยวนี้
อ๋อกุ้งหั่นนะหมานอยู่เด้อพี่น้อง
อ้าโคมเฮาบัดอยู่กับตารถเห็นอยู่บ่
ใส่ได้เฮาเอามาอยู่ใส่วางใหม่เลยพี่น้องใส่วางเก่าแล้วยันบ่ถึก เห็นอยู่บ่
เห็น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  มึงเด้อสิถอกให้มึงเด้อปู
ถอมันก่อนเนาะ
กระโพดกระปู
อ่าเบิ่งกระปูนะพี่น้องคือหมานแต่กระปูแท้อันนี้
บ่ขาดเบิดแล้วบ่เนาะ
<laughs> บ่ขาดบ่บ่รอบนะ
อ
ครืับมีหอดอันนะพร้อมเนาะปลาดุก
มเบิ่งปูเบิ่งกุ้งเด้อ ปลาดุกก็มีพู
ว้าหมานหมาน <laughs>
ยังมึงดูบ่ขาดเบิดแล้วบ่
โอ้เบิ่งดูนะ
ได้อยู่เนาะ
เออบ่เป็นหยังมาเบิ่งอยู่เฮือน
เห็น เห็นกระปูแต่เหยื่อๆอยู่
แม่นบ่ เออพี่น้องปลาดุกพอดีเลยพอดีปิ้งได้ตัวเดียวเนาะปลาดุกผัด ได้นี่กุ้งก็ได้อยู่
เว้ย
แถวนี้สิตัวน้อยเพิ่นหยังพอดีแบบ พอดีแบบขัวกุ้งพลอยเนาะ กระปูก็น้อยพอดีคัก
จ้าทางนี้
ทางนี้ก็ยัง
ทางนี้มีแต่กุ้งบ่มีกระปูเด้
อืมโห
กุ้งนี่เด้
หมานอยู่เด้อพี่น้องไอ้ได้อยู่เด้
เด้
<laughs> มาใส่ปะไว้เนาะแต่ก็ได้อยู่ มายามเบิ่งผัดว่าหมานอยู่
อืม
ยุงหลายๆเนาะ คอยแกะ เมื่อเมื่อเบิ่ง
หยุดเวียกน้อยหนึ่งก็พากันมาหากิน
เมื่อเบิ่งเอาอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องว่ามีบ่อนใดขาด กระปูนี่มีอันรอบขาดได้ ถ้าใส่บ่อนใดบ่มีกระปูนะพี่น้องโชคดีเป็นไรเติบ
มันขาวเกินเนาะ
<laughs> แม่น
มีแต่กระปู
เฮาหาหยิบนี่ยากเลยเผื่อสิแล้ว
<laughs> คนกระปูป้าหลายเติบเลยกุ้ง
อืม หมานอยู่ยังอีก
ปลาซิวยังคือใหญ่แท้นะ
รางหนึ่ง ปลาซิวเพิ่นเอิ้นว่าปลาหยังปลาขาว
ปลาซิวเด้อ
แม่นบ่
แม่
ปลาซิวติ
ตัวใหญ่แท้ คือตัวใหญ่ <laughs> กุ้งวักหลายจังได๋
มาเนาะพวกพี่น้องเบิ่งในกุ้งกะ ปลาดุกนี่บ่ได้เด้อสิปักมือ
ระวังมันปักรุ่นนี้พอดีเจ็บ
อืม
ไปพยายามดังนั้นไป
หมานอยู่หมานอยู่ พยายามเบิ่งหลังนั่นอีกเนาะ
นี่ใจประโคมนะมั้ย
เด้อะไผโคมเนี่ยเอาไปเลย เห็นบ่เห็นหุ่งนะพี่น้องเอ้ย
มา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 หลังนี้
เอาโคมเลยบัดนี้เนาะ อืม ยังอีกอันหนึ่ง
เสียงน้องเสียงน้ำเนี่ยเด็กน้องเด้อ
มีเสียงน้องน้อยๆนึงพี่น้องเอ้ย
อะ หลังนี้สิบ่มีปลาข้อบ่สั่น
<laughs> มีอีกว่าปลาคอ จักว่าปลาเค็งบ่จัก <laughs> ปลาเค็งน้อย
นะพยายามไปพุ่นมา
อืม ได้อยู่พี่น้องเอ้ยข้างนั่นกะถือกอยู่ ส่วนลายกับกระปูเฮาใส่วางเก่าบ่อยากถือก เปลี่ยนบ่อน น้ำมันก็เริ่มสิบกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ช่วงนี้แหละพอได้บัดต่อไปก็สิบ่ปานใด มันก็เป็นช่วงเวลา อิหยังน่ะ
อ๋อตปลาซิว
แม่นบ่
ปลาไม่เข้า
ป้าพี่น้องมานปลาซิว <laughs> ไม่ถามพอดีอยากได้เลยนะคะ
อืม
ไม่มกพี่น้องอ๋อ
อ่ะ กุ้งนะ
แม่นบ่
กุ้งกับปลาซิว
รวมกันเนาะ
นี่
มานอยู่มานอยู่ <laughs> อันรอบผู้อยู่กับมานอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
รอบก็อยู่เทิง
<laughs>
อ๋อตัวหลังนี่บ่ให้ว่าวกุ้งนะ
เออ ปล่อยไว้เลยพี่น้องเอาลงไว้ก็บ่ได้คิดว่าสิถึกหรือบ่ถึกเนาะถามมารุ่นเบิ่งต้นอันยามว่ะ
หลังนี่บ่ให้ว่าวกุ้งนะ
อืมได้อยู่เนาะ
อ่ะ
บ่ได้ใส่อิหยังเลยได้พี่น้องแต่ว่าก็เข้าเนาะ มีแต่เอาเอาเอามาแล้วก็ปะลงใส่น้ำแล้วก็ไป
กุ้งที่เล็กหลังนี่
อืมกุ้งหลายแฮงเพิ่นว่ะหมานกุ้งเด้อพี่น้องไอ้แถวนี้ปะไปปลดอยู่พู้ก็ได้มันจังบ่มีเสียงนะปานใด
เห็นปะ
ป้าหมานหมานหมาน
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง สั่นให้เบิ่งเด้อ
<laughs> ใส่ใส่
มึงข้างเดียวเด้นี่
ป้า
เอาเบิ่งข้างเดียวที่สั่นให้เบิ่งเด้อ
เบิ่งดูน่ะ อืมเบิ่งทางนี้
ทางพุ่นแห้งหลาย
อืมคักอีหลีป้ากระปู
นี่ ทางพุ่นแห้งหลายกว่าทางนี้
แม่นบ่
มามาเบิ่งทางมันน้อยใช่เบิ่งทางมันน้อย
ทางพี่เด้อซะมีเนาะ
ทางนั้นหลายๆนะ
เออ เบื้องนะเบื้องหน่อยบ่
แม่นขนาดน้อยนี่กุ้งนะ
ป้า ปลาซิวก็มี
ทำสิกินกุ้งนะ
ป้าพี่น้อง
อยากเบิ่งหลายบ่นี่อ่ะปลาโคน้อยก็มี
อืมว่าไว้ว่าปลาขอปลาขอลีเนาะเฮาเยื่องก็ได้จ้ะบ่เยื่องบ่เห็น
เห็นปะ
เด้
กระโพดเนาะ
แม่น
อ่ะสั่นเอาก็
ป้าพี่น้อง
ทางนี้แห้งหลายถ้าเบิ่งรถสั่นลงมาเบิ่ง
หมานอยู่ใด
โคตรหมานเลย
อ๋อเบื้องนี้แฮงหลายเนาะ
โคตรหมานเลยพี่น้องเบิ่งนะพู
อืมคักอีหลี
ถึงกับปูทั้งกุ้งมื้อนี้ เอา
หมานหมานหมาน
จัดไป
ป้าเบื้องนี้เบื้องนี้
จัดไปหลายทำได้จัดไป
<laughs> ป้าคักแฮง มีแต่กุ้งกับกระปู <laughs> เด้กระปูกะ
ลงมาทันเบิดนี้สั่นไปหลุดอยู่นี่
ป้าพี่น้องกระปูนะ ป้าพี่น้องไอ้เบิ่งเบิ่ง
อ๋อต่อ ลึกลึกลึก
ป้าทอกทอก
แต่มันกระดักกระโดดแค่นี้นะ
ว้าเบิ่งดูเบิ่งนี่นะ ว้ากุ้ง
เอ้าแต่ว่าพี่ลึกแค่กุ้งนะ
ถอกเลย
โลหนึ่ง
ว้า <laughs> ร้อน
เอ้ามึงเนี่ยผู้ อืม
มีแต่เสียงรถเพิ่นแข่งกันพี่น้องเอ้ย
มึงเด้อค่ะมึงเด้อ
ว้าแกะออกก่อนแกะออกก่อนหมานหมานพี่น้องเอ้ย
มาพิลึกแท้ อ่ะเขาหมักหมักเราได้อันนี้คือมันเป็นอันนี้
เวลาเราใส่เหยื่อผัดคือบ่อยากอันถึกเนาะ
นี่
ถึกหน่อยเดียวพี่น้องบัดเราบ่ได้ใส่อิหยังเลยผัดถึก
บ่ใส่เหงื่อก็ได้ บ่ใส่ก็ได้
หรือว่ามันเบื่อเหยื่อบ่
บ่จ้าง
มันอิ่มบ่จักเนาะ
บ่ใส่ก็ถือนะ
บ่ได้ใส่เหยื่อเลยได้พี่น้องปกติก็ใส่ห้ำเนาะ
นี่
ขัวห้ำแต่ว่าอันนี้เราบ่ได้ใส่ ตั้งแต่ใส่มานะใส่เทื่อเดียว
นี่มาเบิ่งนี่
ผัดถึก
อ่ะมันลุออกข้างนอกหมดเลย
อือเดี๋ยวมันขาดบ่
มันขาดบ่ จ้ะถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งนี่
บ่ติ เบิ่งค่อยย่อค่อยค่อยยกออก
เบิ่งเด้อ
ว้าพี่น้องเอ้ย อ๋อ
เบิ่งเด้อนี่เด้อ
หลายแฮง
เบิ่งเด้อ
จนบ่หลุดติจนบ่ออกจากกัน
เบิ่งนี่
ป๊าดติโต เบิ่งแน่
มา
หลายเป็นหลายเลย <laughs> อือคักอีหลีเบิ่ง
ทั้งปลาทั้งกุ้งปลา ลึกลึกลึก
ป๊าดติโตพี่น้องเอ้ยี
ด
ผู้ปลาซิวก็มี
เอาไปเลือกปลาซิวให้เราด้วยนั่น
อือ
ได้เป็นโล
ทางกุ้งทางปลาซิวเนาะรวมกันเลย
อืม
สำสิเมื่อเลือกพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือน <laughs> ยังข้างนั่นบ่บัดนี้
แม่ทางนี้มาทางนี้มา
อือฮะ กระปูกระทั่งไตไปนำเนาะตัวน้อยพอดีทอดเดี๋ยวนี้
ทางนี้ก็บ่ได้ว่าเอากุ้งหรอก ทางนี้ก็บ่ได้ว่าเอากุ้งนะเอากระดังไหม
ตัวใด ข้างหน้าก็มีเนาะ
อืม
อ่ะเบิ่งตัวนี้อีกก่อนพี่น้องเบิ่ง
ฮะ
อ่าเบิ่ง
สองหลังนี่ก็ซ้ำสิกิน
เอาเบิ่งก่อนเด้ออย่าเข้าติง เออข้างนี่มีกระปูแล้วกับกุ้งปลาขอนำเนาะ
นี่
ว้ามันปลาขอนำพี่น้องไอ้บัดนี้
หลายบ่ ถึงปลาดุกถึงปลาขอ
แม่น
ว่าว่าปลาขอก็ได้อีดี
<laughs> ว่าลิ้นมันได้แท้ติ
อืม
คอยแกะออก ฮ่าเมื่อเบิ่งรอบเด้อพี่น้องเอ้ยว่าสิขาดหรือบ่รอบนี้
อืม
<laughs> กุ้งอันกระปูหลายโพดเนาะ มานกว่าเก่าเลยพี่น้องเอ้ยกระปูก็ได้ ยามแล้วเลยเนาะ บ่ได้มีหันโอกาสสิไปซื้อเหยื่อนะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้มีแต่เฮ็ดเวียกมาเฮือนแล้วก็จับมาใส่เนาะ
นี่
จับมาใส่เลยผัดว่า
เป็นมืดเมื่อคืน
ถูกอยู่
เบิ่งเด้อ
อืม
อือ
เบิ่ง
เบิ่งกุ้งนะ <laughs> ป๊อดงามๆทั้งนั้นเลย
หมานหมาน พอเบิ่ง อืมปลาคอ
ครึ่งถังบาดนี้เป็นได
พอดีเลยมีปลาดุกพร้อม
ระวังจกปลาดุกเด้อแซ่นี่
มันสิถือปลาดุกแล้วเนาะ
ป๊อดตึงกุ้งนะพี่ลึกดีเนาะ
เด้ อ๋อพี่น้อง
ไปเลือกนี่สองถ้วยมันบ่จักนี่
ระวังมัน มันหนีมือเด้อ อ๋อหมานแฮงตัวน้อยๆเนาะน้องนี่เนาะพอดีคักหมานหมานพี่น้องเอ้ยจนหนักขู่ก็ได้ <laughs> แม่นไปเลือกพู้นแหละเนาะมันจั่งสิฮู้ว่าหลายน้อยส่ำใดเนาะ
อืม ขอโทษเนาะ ไปเลือกได้สองถ้วยมันบ่จัก แม่
อันนี้มีกระปูนำมีแต่เฮาสิพาเอาเมื่อแล้วพี่น้องเพราะว่าย้านอัน อ่ากระปูมันกัดกุ้งเบิด
มาเบิ่งเรื่องในเฮือน
แม่นเมื่อเลือกเบิ่งอยู่เฮือน สิไปเบิ่งอันรอบก่อนว่ามันสิขาดบ่หรือว่าจั่งใด <laughs> เพราะว่าอันกระปูหลายหลายเนาะนี่เด้หมานสุดๆเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้มีปลาขอปลาซิว ถ้ามีหลายนี่มกแซ่บได้ปลาซิวเนาะ
อืม
มกพี่น้องไอ้ทางบ้านเฮานะ มกปลาซิว โอ้ยหมานมื้อนี้
ล่างก่อน
อ่าใส่แบบตามมีตามเกิด <laughs> บ่ได้ใส่อิหยังลงไป อืม พอได้กินอยู่ โอ้เพิ่นเอาอันนั้นรอบดักกุ้งเพิ่นลงไปล้างพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเปื้อนเนาะไปล้างมันก่อน น้องน้ำก็บ่อยากใช้ปานใดน้องนี่มันบกเลยเด้เริ่มบกเลย มีแต่ว่าเฮาสิพาเมื่อเลือกอยู่เฮือนเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะไปเบิ่งกันว่าสิได้กุ้งหลายส่ำใดตอนนี้ยังบ่ฮู้เพราะว่ามีกระปูนำ กระปูก็หลายแฮง ไปออมกินเนาะคือสิแซ่บ ออมกระปูใส่ผักหอมๆไปพี่น้องบัดนี้เมื่อเลือกอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะ เมื่อเลือกอยู่เฮือน อืมมาฮอดแล้วพี่น้องบัดนี้สิมาถอกก่อนอ่าหลายเป็นหลายเลย
เครื่องคุเนาะ <laughs> ฮาด
ว้าปลาดุกก็มี
ลองปักมือเด้อ
อืมเบิ่ง
กุ้งก็เป็นถ้วยสองถ้วยมาจาก
<laughs> ยังอยู่เอาต้องเก็บกระปูออกก่อนเนาะ แม่นบ่
นี่เก็บกระปุกออก
อ๋อคือหลายแต่กระปูนี่
มาไปทอดกินกับตำบักหุ่ง อืมเสียเบิ่งดู เบิ่งน้ำดูฮะ
เอาต้องฮุบไปเลยบ่ได้บ่
อืม
เอาหยันมันอันนั้นมือเฮา
มันสิอันอื่นสิบ่ไปนำบ่
อืมเบิ่งเอา
หึ ไต่ออกแล้วทิมบ่ถือกระทังนะฮั่น ทางนั้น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  <laughs>
ว้าพี่น้อง
อืมหนังเก็บเบิดคืนพุ่นแหล้วเนาะนี่
ตัวใหญ่แห้ง กุ้ง
กุ้งก็เป็นกระซาม
แม่น โอ้ ค่ะ
หลายก็แล้วเนาะ
เท้าที่ฮุบเลยมันสิเกาะมือ
ระวังปลาดุกเด้อมีปลาดุกนั่นได้
แม่น ปลาดุกนี่ปักมือนี่เจ็บเลย
บ่ได้นอนแล้วแหละปลาดุกปาก
แม่น ทั้งแสบทั้งร้อน อืม เออมีมีกุ้งเนาะ
กุ้งแล้วจะฮุบเข้าหลาย
เอาอยากให้มันอันไปเบิด หลายแฮงเนาะ
อืม
ส่ำนี้นะพอดีทอดบ่ได้ลองเฮ็ดคือเพิ่นแนะนำเราเพิ่นบอกว่า
แม่น แนวใด
ให้ทอดใส่อันแป้ง
อืม
แป้งอิหยังสักอย่างนี่แหละ แป้งหยังแป้งมันบ่แป้งอิหยังหรือว่าแป้งอิหยัง บ่จื้อบ่เคยเฮ็ดนะ
เฮ็ดแนวใดกินได้เนี่ยพี่น้องคอมเมนต์บอกให้เด้อบ่จังนะเฮ็ด
เพิ่นเว้าว่า เพิ่นเว้าว่าแซ่บเนาะ เพิ่นเว้าว่าแซ่บเดะ
อืม
แต่ต้องลองเบิ่งแหละ
ไม่ลองมึงเนาะ
โตส่ำนี้แหละพอดีคักเพิ่นว่า แต่เราผัดบ่เคยเฮ็ดก็เลยบ่รู้เนาะมีแต่ส่วนหลายก็ได้มาก็แกงใส่หน่อไม้ช่วงนั้นผัดบ่มีปานใดแล้ว
อืมฮึ แฮงกว่าแต่เก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
หลายๆแล้วพี่น้องมื้อนี้
หลายกว่าแต่เก่าหลายเลย
ปั่น ให้แม่เฒ่าคั่วแล้วก็ เอาไปพุ่นทางพุ่นแหน่เนาะ
แม่น
ปันกันกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทาง แม่เก่งเพิ่นก็มาหลิ้นนำ ถ้าเมื่อแล้วก็บ่ได้กินแหล้วฝีฝีมือลูกชาย เมื่อพุ่นก็ได้กินอยู่แต่บ่หลายเพิ่นว่า เพิ่นเอาน้ำหยังอยู่บ้านนะ
ใส่ดีบ่
แม่น
หากินธรรมดาพอตึกสะดุ้งก็ตึกเอา
อืม
บ่ใส่รอบก็ใส่รอบเอารอบ ใส่ไส้ใส่หยังแล้วเอาเหยื่อใส่มันก็เข้าคือกัน
พอได้อยู่เลยเนาะ
แม่นปาดกระตุกก็หยังใส่หยังก็ได้คือกัน
อืมทางใดเด้หัวปลาดุกบัดนี้
ระวังเด้อบัดนี้เด้อ ปลาดุกนะเออปลานั่นเรียกใส่กระซ้ำนะเป็นจั่งใด
แม่น มันอยู่อืมยุงก็กัดพร้อม
ป๊า <laughs> แต่มันหลายกระโดดแท้
เออมันหัวมันอยู่ทางนี้ อ้อพี่น้องหลายแฮงได้เลยเต็มถ้วยใหญ่เนาะ
กุ้งนะ กว่า
แม่นบ่เออปลาขอ
แม่นเราถอกใส่ถ้วยใส่กระซ้ำมันกว้างมันละคือน้อย
เก็บออกนี่เนาะปลาคอ
ป๊าดลองปลาดุกเด้อปลาดุกทั้งมา
แม่นเอาเก็บอันนี้ออกเบิดก่อนโอ้หลายแท้พี่น้องเอ้ย
กระปูก็ได้
เฮ็ดแนวใดอันนี้นะเบิ่ง กุ้งก็ได้เข้ามานำ
จักโลอันนี้
เป็นโลค่ะ
ได้เป็นโลพอได้แต่มันตัวน้อยซื่อ
อืมมันคือสิแบบว่าลูกมันเนาะว่าตัวใหญ่ก็มีเลย
มันย่ำมันแนวมันส่ำนี้แถวนี้
อืม
คันอยู่หวังอื่นแบบเป็นเริงเป็นหนองก็สิใหญ่อยู่
อืม
แต่มันคอดคือว่าหั้นแหละ
ยุงหลายพี่น้องยังบ่ทันอาบน้ำซะนั่น
แบบว่ามันมีได้อยู่ในน้ำในระยะสั้นๆนะ
แม่น
จักหน่อยก็ บก
อ๋อ
บกสิบกแล้วปลาปลาดุกปลาดุก
เบิ่งเอาปลาดุกออกก่อนเนาะ
ให้มันไต่ออกไต่ออก
อือ
เด้กระปูนี่
ไปนี่ เรียบร้อย กระปูอยู่ไสน้อ หลายแฮง
หลาย เลือกปลาเด้อบัดนี้เด้อ เลือกไปกระซามพู้นแหละปลา
อ๋อจิโตพี่น้องเอ้ยเก็บมักหินออกก่อนเดี๋ยวสิลงหยำมักหินนำ
ปาดแต่เห็นแล้วสะออน
ว้าเบิ่ง
ลองลองกรอบกันเบิ่งดูฮะ
ว้าเบิ่งนี่ อ๋อหลายแฮง
<laughs>
<laughs>
แต่สะออน สะออนของผู้เจ้า
คักได้พี่น้องแบบใส่แบบถ้ามันถือมันม่วนเนาะ
เอาใส่ให้เบิ่งใกล้
เด้นี่
เอามาคักกระโดดแท้อันนี้นะหลายกระโดดเนาะ
เอ อ กุ้งสดๆเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
ยังใหม่ๆเต้นดองๆๆๆอยู่
มากินก้อยกุ้ง <laughs> มากินก้อยกุ้งสดๆเฮาก็มาเก็บอันนี้ออกน้ำเนาะปลาซิวบ่
แม่น
หลายเนาะแต่ว่าโตบ่อยากใหญ่บางโตก็ ใส่น้ำได้ทำว่ามันเก็บง่าย
ใส่น้ำผัดบ่เห็น
แม่นมันอยากลุกลง
สิเห็นอยู่ตัวมันพูบ่ตัวบ่พูมันสิบ่เห็น
เออมาแท้ๆมื้อนี้
ยังกว่าแต่เก่าเนาะ
กุ้งก็ถือปลาซิวก็ถือ
สงสัย
ปลาดุกก็พอปิ้ง
สงสัยรู้ว่าสิหาแบ่งให้ย่าแหน่แฮ่งถูก
<laughs> กุ้งก็คือหูดีแท้เนาะ มื้อใดบ่มีผู้สิแบ่งน้อยติ <laughs> แบ่งกันกินพี่น้องถือก็ได้ ขายก็ บ่ได้ทางเฮานี่ อันยังก็ตามนั่นแหละ
ปัญหาก็พอได้กินอยู่ แต่ว่าใส่ก็ประมาณสามมื้อก็ได้หยุด
อืม
เราสิใส่ไปหลายก็บ่ได้เนาะ
มันก็เบื่อคือกันแหละเนาะ
สิกินตลอดก็บ่ได้
ใส่ทุกมื้อทุกเว็นหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
เราก็เฮ็ดหยังก็ต้องเปลี่ยนหั้นนะ
มีแต่หาไปประมาณน้อยหนึ่งก็หยุด
ถ้าสิไปเฮ็ดแต่แนวเก่าๆมันก็บ่ได้คือกันโดนๆเทื่อหนึ่งพอมันแบบ
ผู้สิกินก็เบื่อนะผู้ที่
แม่น
ผู้ที่เบิ่งก็เบื่อคือกัน
ทุกมื้อหลายนี่เป็นไปบ่ได้เลย แต่มื้อใดที่ว่าใส่
แต่ว่าหากเฮ็ดจั่งใดมันก็คือม่วนอยู่เบิ่งแหน่
มันม่วนหั้นนะมันถูกแล้วก็ม่วนเดะ
ถูกก็ถูกก็โพดกุ้งก็ได้อืม
อืมหลายแรงอ้อบางเทื่อเราสิปั่นเด้อ
คัน อืมปานโลด
นี่เนาะ
อืมสิแบกหญ้าแล้วนะ
เออมีอันนั้นนี่แม่เฒ่านี่
<laughs>
อันนี้ก็ของย่าหรือว่าให้ย่าหน่อยหนึ่งบ่ <laughs> บ่ให้หลายเพราะว่าเพิ่นยังลูก
ส่ำกันแบ่งแบ่งครึ่งกันนะ
กินนำกันเนาะถ้าแม่เฒ่าก่อนว่าเราสิเอาส่ำใดหั้นนะ
อืมงั้นเราเบิ่งเอาก็ได้
เราเอาบ่หลายเดะเพิ่นเบิ่งหนังอยู่ตอนนี้
ดัง
เราเก็บซื่อๆเก็บไว้ให้ถ้าเพิ่นเลือกเอาเอง
ที่แน่ๆที่เรามักก็คือปลา
ปลาซิวกินง่าย
เพราะว่าเวลาเราไปหมกไปแกงหยังแบบมันมุนๆจักหน่อยอ่อนๆนะ
แม่น
เปื่อยแหน่กุ้งผัดแข็ง
โอ้
มันมีหนวดมีหยัง
ลูกเรามานั่งเบิ่งนำ
<laughs> ซื้อแนวใด
ซิโล
ซื้อโล <laughs> เอิ้นเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ
โรซี่
<laughs> แต่แพงไงซื่อๆ
มันรู้อยู่ใดบ่ได้เคยเข้าทางในเคยเข้าเทื่อหนึ่งตอนนั้น <laughs> เพิ่นอ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่หมานคักอีหลีมื้อนี้ปลาดุกอันนี้เราแยกต่างหาก
แยกปลาออก
แม่นเก็บออกจากกัน
เพราะว่า
เลี้ยงหมาก็พอได้เห่าได้พี่น้องเอ้ยเป๊ปซี่นะเห่าเก่งเก่งกลางคืนมาเวลามีคนย่างผ่านน่ะนะอันนี้หายังบ่ปานใดเพราะว่าหากะใหญ่เพราะเราอยู่แบบใกล้หมู่หลายก็บ่สมควรเลี้ยงปานใด
<laughs> นั่งนั่งคักขนาด
<laughs>
<laughs> ซื่อๆอยู่
ตัวนั้นก็สิรู้แล้วตัวนั้นแฮ่งรู้เลย
อืม
เวลามีคนหลายนี่บ่มาใกล้
คนมาแขกคนมาเรือนน่ะบ่ได้ဆောได้
เลี้ยง
สิไปอยู่ทางหลังเรือนพู้น
ถ้าเราไปอยู่แบบเขตในเมืองนี่ก็บ่ปานใดพี่น้องในหนทางนี่แฮ่งบ่คักเลยแต่อันนี้เราอยู่สวนหมู่ก็เลยได้เลี้ยงพอได้เห่าโอ้เลือกแล้วได้พี่น้องนี่ก็หลายหลายเนาะพอได้อยู่ได้กินอยู่
อือฮึ พิลึก ลึกถูกเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นกระปูหมาน
ป๊า ดตะกะโพดเนาะหมานแท้ๆ
หมานเด้ออันนี้เลือกได้ปลาซิวก็ได้หลายเติบพอดีอ้อคนกับกุ้ง
ถึงปลาซิวปลาดุกปลาข่อ
แม่น
อืมหมานแท้บัดนี้
อืมกุ้งเข้าไปแล้วจั่งใดก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาลุ้นกุ้งเนาะพามายามมาลุ้นเบิ่งแบบใส่ไปใส่มาก็ม่วนหั้นนะก็ใส่สองสามเทื่อนี่แหละพี่น้องก็หยุดถ้าเราไปใส่ทุกมื้อหลายก็บ่ได้เนาะใส่ทุกมื้อหลายก็มันก็บ่เข้าแหละพี่น้องอิหยังคือกัน โดนๆเทื่อหนึ่งเราก็พักผ่อนแหน่หั้นแหละ คือช่วงนี้ก็ว่างแหน่พักผ่อน ช่วงหลังๆก็เฮ็ดเวียกหั้นแหละพี่น้อง
อืม
มีเวียกก็ดีกว่าบ่มีเนาะ ดีกว่าบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย พอได้เฮ็ดไปแต่ละมื้อ
เฮ็ดไปหั้นแหล้ว
โดยอ่ะมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนนะพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดยจากคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดยสบายดี